สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเลือกวัตถุดิบในการทำเค้กกัน วันนี้จะเอาเป็นโอรีโอแต่ว่าไม่เอาโอรีโอรสช็อกโกแลตนะครับเดี๋ยวเราจะเอาโอรีโอรสปกติดีกว่าเพราะว่ามันรสชาติเลิศกว่าใครที่ เคยกินแต่โอรีโอที่มันเป็นสีขาวแล้วก็รสชาติ original กดไลค์ให้ด้วยนะครับเพราะว่าผมก็กินตลอดเหมือนกันไม่เคยแบบเปลี่ยนรสชาติตอนนี้เราก็จะมาแกะใส่จานกันนะครับ1 2 3 3อันนะครับทั้งหมดมี3อันมีมากกว่านั้นไม่ได้แล้วมากกว่านั้นก็คือมันต้องไม่กลแล้วแล้วก็มีเทียนปีโป้นี่หยิบมาจากข้างๆนะครับมันแกะเหลือไว้ก็เลยแบบหยิบมาเพิ่มให้ดูมีสีสันนิดนึงแล้วก็มีเทียน3สีเนาะอย่าลืมเลยมีของขวัญด้วย แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปในห้องนะครับในห้องแบบปิดไฟมืดมากเราจะมาเกลียนมันนะแกล้งมัน เฮ้ยมันรู้ตัวแล้วรู้ตัวเราปุ๊บเราก็ต้องบอกรีบไปยกตัวมันมาเลย รู้ตัวแล้วใช่ไหมได้ยกมาเลย <laughs> ดูมันก็บอกว่าบวมแบบลุกไม่ขึ้นเหมือนกันลุกเองไม่ได้ ตอนนี้เรามาลองเพลง Happy Birthday เราก็ร้องให้มันเป่าเค้กกันดูดีว่ามันจะแบบเป่าชาติไหน พยายามร้องเพลงให้จบเลยว่ามันจะได้นอน เพียงอมเพียง มันบอกว่ามันจะกินปีโป้บอกให้มันชิมเค้กก่อน แล้วก็ถึงเวลาเปิดกล่องของขวัญกล่องของขวัญแบบคิวเวอร์ กูบอกเลยร้านนี้คือปัง
ดูการ How to เปิดกล่องของขวัญอย่างไม่มืออาชีพ
กล่องของขวัญอันนี้ใช้ปีนห่อนะครับมันก็เลยแบบดูยุ่งๆหน่อย แกะมาแล้วแกะไปแกะมาก็คือแบบบ่นว่ามึงจะห่อสักกี่กล่องกูก็บอกแล้วว่ามันต้องเซอร์ไพรส์นิดนึง เสร็จแล้วมันก็บอกว่ามันต้องหอมด้วยหรือเปล่า อ่ะ วะ เสื้อตัดเอาไว้ใส่ได้สองด้านอ๋อไม่ใช่มันมีสองตัวนะครับ มันบอกให้ดูตามมันด้วย